อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 64 นะคะเพราะว่าตั้งแต่มีมติครม.ออกมานะคะก็มีข่าวเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเนี่ยออกมาเยอะมากนะคะวันนี้เราก็จะมาสรุปประเด็นที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันนะคะให้เข้าใจได้ถูกต้องแล้วก็จะได้ไม่พลาดไม่เสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 3,000 บาทนะคะเรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติกันก่อนค่ะ คุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะคะก็จะต้องเป็นคนที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันที่ลงทะเบียนมีสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไทยนะคะแค่นี้ทุกคนก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะมีหลายๆคนยังสงสัยว่าเขาจำกัด อาชีพไหมข้าราชการลงได้ไหมถ้ามีเงินฝากเยอะจะลงได้ไหมมีรายได้เยอะลงได้ไหมนะคะอันนี้ก็ตอบเลยนะคะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทม33เราละกันประกันสังคมอะไรสามารถทุกคนลงได้หมดนะคะโครงการคนละครึ่งนี่จะไม่มีการจำกัดว่าจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้นะคะก็คือใครก็ตามนะคะสามารถลงได้หมดถ้ามีคุณสมบัติแค่อายุเกิน 18 ปีขึ้นไปเป็นสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไทยนะคะคราวนี้มาดูกลุ่มคนที่จะถูกยกเว้นที่ไม่สามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะก็จะมีกลุ่มที่ 1 คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยรัฐบาลได้เพิ่มเงินให้อยู่แล้วนะคะเดือนละ200บาทเป็นเวลา6เดือนรวมกับเงินเก่าที่ได้อยู่แล้วเดือนละ200บาทและ300บาทนะคะก็จะทำให้คนกลุ่มนี้ ได้อยู่แล้วนะคะเดือนละ400กับ500บาทเป็นเวลา6เดือนนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่า เงินจำนวนนี้นะคะ300ที่เขาเข้าให้เป็นปกติเนี่ยนะคะก็ใช้ซื้อของตามร้านธงฟ้าปกติได้เลยแต่เงิน200บาทที่รัฐโอนเพิ่มให้เนี่ยนะคะเราสามารถจะเอามาใช้ในโครงการคนละครึ่งหรือจะใช้แบบเราชนะก็ได้นะคะที่บอกว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเขาให้สิทธิ์เลือกนะคะว่าใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วอยากจะได้โครงการคนละครึ่งเขาให้สิทธิ์เราไปสละสิทธิ์แต่ว่าหมดเขตไปแล้วเมื่อวันที่7 มิถุนายนนะคะแล้วก็เห็นข่าวว่ามีคนไปสละสิทธิ์แค่1,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะไม่มีสิทธิ์มาลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งแล้วก็รอรับเงินเดือนละ400กับ500บาทเป็นเวลา6เดือนใช้จ่ายได้จนถึงเดือนธันวาคมนะคะแต่ว่าเงินนี้จะตัดเดือนต่อเดือนนะคะ คราวนี้เรามาดูในกลุ่มที่2บ้างนะคะ ในกลุ่มที่2ก็จะเป็น คนที่อยู่ในเราชนะกลุ่มบัตรประชาชนนะคะก็หมายถึงเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะมีการเติมเงินให้เดือนละ200บาทเป็นเวลา6เดือนเข้าบัตรประชาชนเหมือนกันกับบัตรคนจนนะคะ คนกลุ่มนี้ก็เลยจะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้จริงแต่เราประสงค์อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอันนี้สามารถทำได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการสละสิทธิ์การรับเงิน200บาท6เดือนนั้นก่อนก็คือง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมุติเราอยู่ในกลุ่มโครงการ ที่รับเงินผ่านบัตรประชาชนอันนี้นะคะแต่เราอยากได้คนละครึ่งก็คือเดี๋ยววันที่14มิถุนายนนะคะก็ให้มาลงทะเบียน คนละครึ่งซะนะคะถ้าเกิดได้ SMS กลับมาว่า คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเขาก็จะทำการตัดสิทธิ์เงิน200บาท6เดือนโดยอัตโนมัติเองนะคะเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะอนุญาตให้1คนเนี่ยได้แค่1สิทธิ์เท่านั้นนะคะแต่ว่าคนกลุ่มนี้นะคะจะต้องลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยการลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยเขาจะมี สามารถลงทะเบียนได้2ช่องทางนะคะคือจะลงผ่านแอปเป๋าตังก็ได้หรือจะลงผ่าน www.konlakhrueng.com ก็ได้แต่เฉพาะกลุ่มที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้นะคะรัฐบาลเขาจะอนุญาตให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังมาไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวพอถึงวันลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะคะก็มาลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นเองนะคะก็ไม่ยากอะไรนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูในประเด็นที่ตรงนี้สำคัญมากย้ำมากๆเลยนะคะอยากให้เข้าใจให้ตรงกันเข้าใจให้ถูกต้องกันทุกๆคนจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยที่ มีข่าวออกมานะคะว่าคนที่ถือคนละครึ่งเฟส1เฟส2ที่เป็นคนเก่าที่เคยได้อยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเดี๋ยวเขาจะเข้าให้เราอัตโนมัตินะคะอันนี้ตอนนี้แจ้งเลยว่า ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาประกาศออกมาชัดเจนแล้วเลยนะคะว่าคนที่เป็นคนละครึ่งเฟส1หรือเฟส2ซึ่งก็คือคนเก่านั่นเองนะคะหรือว่าคนใหม่ก็ตามที่อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนพร้อมกันในวันที่14มิถุนายนนะคะโดยเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง4ทุ่มนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะลงทางแอปเป๋าตังก็ได้ หรือจะลงผ่าน www คนละครึ่ง .com ก็ได้ อันนี้ใครอยากลงทางไหนไม่มีปัญหาเลือกลงได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราลงผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเขาจะมีเมนูแยกให้ต่างหาก เพราะว่าคนที่เคยมีแอปเป๋าตังแล้วก็เป็นคนละครึ่งเฟส1เฟส2อยู่แล้วเนี่ยเขาจะมีการให้กรอกข้อมูล แต่ก็จะกรอกน้อยกว่าคนที่ยังไม่เคยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้อยากให้เข้าใจตรงกันเลยนะคะว่า คนที่ได้ยินมานะคะ หรือว่าข่าวเก่าๆที่ออกมาอาจจะนานแล้วตอนนั้นข้อมูลมันอาจจะยังไม่ตรงกันนะคะ แต่ณวันนี้ตอนนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ในการลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อมูลที่เราพูดให้ฟังในวันนี้เนี่ยคือข้อมูลที่ยืนยันมาแล้ว แล้วก็เป็นข้อมูลจริงที่ทุกคนจะต้อง เน้นย้ำจำให้ดีเลยนะคะ ว่าพรุ่งนี้คำว่ากดยืนยันรับสิทธิ์แล้วสิทธิ์จะเข้าอัตโนมัติเนี่ยไม่มีแล้วนะคะคำนั้นนะคะ คือเดิมเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฟส1เฟส2แค่กดยืนยันสิทธิ์แล้วสิทธิ์จะเข้าอัตโนมัติเลย อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เน้นเลยนะคะ ที่อันนี้ที่เราพูดบ่อยๆหน่อยเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยกลัวว่าจะพลาดสิทธิ์นะคะ ก็คือตอนนี้ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนเหมือนกันหมดนะคะ เพียงแต่ว่าคนเก่าที่เคยใช้คนละครึ่งและเฟส1และเฟส2เนี่ยนะคะ ก็จะกรอกข้อมูลน้อยกว่าคนใหม่ เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลเก่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ส่วนคนที่ถามเข้ามาว่าลงได้กี่วันนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่าจะลงได้กี่วัน ก็คือ ข้อกำหนดของเขาก็คือเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายนตอน 6 โมงเช้า สิทธิ์เขาเต็มเมื่อไหร่เขาก็ปิดเมื่อนั้นนะคะ ก็คือสมมุติว่า 4 ทุ่มของวันที่ 14 สิทธิ์ยังไม่เต็ม เขาก็จะเปิดให้เราลงใหม่นะคะ ตอนวันที่ 15 ตอน 6 โมงเช้า แต่ถ้าเกิดว่าสิทธิ์เต็มไปตั้งแต่วันที่ 14 แล้วนะคะ ซึ่งเขาเปิดให้ลงทะเบียนรอบนี้ 31 ล้านสิทธิ์นะคะ ถ้าเต็มไปแล้วเต็มปุ๊บเขาก็ปิดนั่นเองนะคะ ก็คือเข้าใจกันง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนาะตื่นเช้าๆมารีบลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ จะได้รับสิทธิ์ 3,000 นี้ไปเลย ก็หวังว่า เว็บคงจะไม่ล่มนะคะ ก็น่าจะ เข้าได้กันทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็เลยมาแจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบเท่านั้นเองว่า จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะคะ ส่วนการที่มีคนถามว่าแล้วจะต้องยืนยันตัวตนยังไง อันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อะไรเลยนะคะ ใช้แบบเดิมได้เลย คนที่จะต้องยืนยันตัวตนใหม่ก็คือ คนที่ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเข้ามาใหม่ หรือว่าคนที่สมัครใหม่ยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังอันนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่จะต้องไป ยืนยันสิทธิ์นะคะ ซึ่งการยืนยันสิทธิ์ก็เหมือนเดิมที่เราเคยทำนะคะ สามารถยืนยันตัวตนผ่านทาง หน้าจอได้เลย แต่ถ้าเกิดสแกนหน้าไม่ผ่านนั่นแหละค่ะ เราถึงจะต้องนำบัตรประชาชนแล้วก็ไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย หรือว่าจะนำบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ธนาคารเลยก็ได้นะคะ ส่วนระยะเวลาโครงการที่เขากำหนดตอนนี้นะ ตอนนี้เขากำหนดให้เริ่มโครงการก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็แค่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าของคนละครึ่งเฟส1และเฟส2หรือเป็นคนใหม่เฟส3ทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนใหม่หมดนะคะ ในวันที่ 14 มิถุนายน เพียงแต่ว่าคนเก่าก็จะกรอกข้อมูลน้อยกว่าคนใหม่หน่อยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมช่วยกดแชร์ออกไปจะได้เพื่อนๆ คนอื่นๆจะได้ทราบแล้วก็จะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำมาเสนอให้ทุกคนนะคะ